ท่านผู้ชมครับไปดูกันอีกเรื่องครับอันนี้อุกอาจนะครับเมื่อกลุ่มวัยรุ่นนะครับหรือว่าแก๊งวัยรุ่นเนี่ยยกพวกไปกระทืบคู่กรณีเนี่ยคาร้านอาหารชื่อดังนะครับย่านพุทธกาศครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับจากกรณีเพจตลาดล่างเนี่ยได้มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยชายและหญิงเนี่ยกลุ่มหนึ่งนะครับเข้าไปทำร้ายร่างกายนะครับนายทะทะนายพลนะครับการจะการจนกำยานนะครับอายุเนี่ยสามสิบสี่ปีได้รับบาดเจ็บครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งด้านถนนพุทธกาศนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็ได้เดินทางเนี่ยไปที่สน.บางขุนเทียนครับได้ทำการพบกับพันตำรวจเอกกิตเดชนะครับจันเพชรผู้กำกับของสน.บางขุนเทียนนะครับได้กล่าวไว้อย่างนี้ครับว่าตนเองอ่ะได้มีการสั่งการให้ชุดสืบสวนเนี่ยลงไปทำการไล่กล้องวงจรปิดขณะนี้ทราบตัวทั้งหมดเนี่ยหกคนและก็ที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายนะครับตอนนี้เตรียมที่จะออกหมายจับต่อไปเบื้องต้นก็ได้มีการประสานนะครับพี่สาวของคนเจ็บและก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมาให้ทำการสอบปากคำนะครับเพื่อทำการรวบรวมพยานหลักฐานและก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับทางด้านนางสาวอลพินนะครับแฟนของคนเจ็บเนี่ยได้เปิดเผยว่าอย่างนี้ครับว่าตอนแรกเนี่ยตนเองกับแฟนเนี่ยนะครับกำลังเดินที่เข้าไปในร้านอาหารย่านพุทธกาศก่อนที่จะพบกับคู่กรณีครับมีการขับรถสวนทางมาและก็ทำท่าทำทางเนี่ยเหมือนจะพุ่งชนนะครับก็เลยขับรถเลยไปจากนั้นไม่นานครับแหมไม่คิดเลยว่าไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนโดยขณะที่ตนเองเนี่ยนั่งอยู่ภายในร้าน KFC ก็สังเกตเห็นว่าคู่กรณีเนี่ยขับรถออกมารอนะครับมาต้องบอกว่าห่างออกจากร้านเพียงเล็กน้อยพระก็รอเพื่อที่จะรวมพวกเนี่ยมานะครับตนเองก็ไม่ได้สงสัยอะไรมากนักนะครับจังหวะนั้นเองขาพวกนี้นะครับอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะก็เริ่มนะครับบอกให้ทางแฟนเนี่ยแหมบอกกับตนเองอ่ะให้ทำการถ่ายคลิปนะครับแล้วก็บันทึกเหตุการณ์ไว้ตนเองก็ไม่ทราบนะครับหลังจากนั้นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็เดินเข้ามาภายในร้านแล้วก็ลุมทำร้ายนะครับดังกล่าวนะครับแหมซึ่งทางร้านเองเนี่ยในระหว่างนั้นน่ะก็มีลูกค้าอยู่เยอะเหมือนกันแล้วก็ไม่คิดเลยว่าเขาเนี่ยจะกล้าทำก่อเหตุได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมากันเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกคนนะครับส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยว่ามันเกิดเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนนะครับซึ่งตนเองก็วิตกในความปลอดภัยนะครับแหมถึงบอกว่าอ้าวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
เนี่ยเราทราบเรื่องตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วโดยโดยปกติแล้วของพี่มันจะมีช่องไลน์ใช่ไหมก็คือพอเหตุเกิดปั๊บเนี่ยทางฝ่ายสายตรวจเขาจะแจ้งเข้ามาในกลุ่มไลน์
ครับ อืม
พอกลุ่มไลน์เสร็จปั๊บพี่ก็เห็นว่าไอ้ลักษณะแบบนี้มันเป็นไอ้การที่ร่วมรุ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 มทำร้าย
ทำร้าย ครับ
ในร้านอาหารอย่างเงี้ยนะซึ่งพี่มองว่ามันเป็นพฤติกรรมที่มันอุกอาจ
อืม
มันมันไม่เกรงใจกฎหมาย
ครับ
อาจจำเป็นที่ทางทางตำรวจต้องต้องบังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัด
อืม
พี่พี่ก็เลยสั่งฝ่ายสืบสวนให้ไปไล่กล้องวงจรปิด
ครับ อืม
จนปัจจุบันเนี่ยทราบทั้งหกคน
ครับ
ที่เป็นผู้ร่วมทำร้ายครับซึ่งซึ่งก็เดี๋ยวได้เตรียมออกหมายจับต่อไป
อืม อืมแสดงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราเองไม่ได้นิ่งนอนใจเลย
ไม่
ทำงานตั้งแต่วันแรกเลย
ก็คือตั้งแต่วันแรกเลยพี่โทรหาทางพี่สาวคนเจ็บเลยเพราะว่า
อืม ครับ
ตอนแรกอาจจะสอบปากคำคนเจ็บแต่แต่ปรากฏว่าเขาไม่สามารถจะให้การได้
อืม อืม
ก็ก็ก็เลยต้องตามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำนะครับก็เตรียมรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดครับ
อืม ครับแสดงว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องของที่ไปทำร้ายเด็กสิบเจ็ดก่อนใช่ไหม
อันนั้นมันมันอาจจะเป็นมูลเหตุแต่ว่าอาจจะเหตุใดก็ตามแต่การที่คนหกคนจะมารุมทำร้ายคนในร้านอาหารอย่างเงี้ยพี่มองว่ามันเป็นเป็นเป็นพฤติกรรมที่มันไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ประเด็น อ๋อ อืม ส่วน อืม
นะเราจำเป็นต้องต้องบังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัดนะฮะเพื่อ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 จะคุมพื้นที่อยู่ได้ครับ
อืม ครับ อืมครับหลังจากนี้ก็คงจะใช้เวลาไม่กี่วันน่าจะ
ก็ไม่นานแล้วครับเพราะว่าทราบตัวหมดแล้วครับก็
อืม ครับ
ก็ตอนนี้ติดตามไปที่บ้านก็ไม่อยู่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้จัดการตามกฎหมายต่อไป
อืม ครับแฟนไปทำอะไรกันอะ
อ๋อไปซื้อ KFC ค่ะ
ที่ร้านอะ ครับตอนนั้นคือสังเกตเห็นอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นคือกำลังขับรถเข้า KFC ใช่ไหมคะแล้วรถเขาที่เป็น Fortuner สวนมาแล้วเขาก็ทำเหมือนหักพวงมาลัยจะชนรถหนูสองคน
อืม อืม
แล้วเขาก็ขับเลยไปหนูก็คิดว่าไม่มีอะไรหนูก็เลยเข้าเลี้ยวเข้าไป
อืม อืม
KFC เพื่อจะสั่งอาหารกินกันปกติ
อืม ครับ ครับอืม
แล้วก็สังเกตเห็นว่าเขาไปจอดเลยไปเขาจอดรถแล้วเหมือนเรียกพวกหนูก็คิดว่าจะไปแล้วหนูก็เออแฟนหนูกับหนูก็เข้ามาในร้านแล้วแฟนหนูสังเกตเห็นว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ที่เป็นผู้ของคู่กรณีขับมาเขาก็เลยบอกหนูว่าพวกมันมาแล้วให้หนูเออนั่งถ่ายคลิปเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
อืม
หนูก็ไม่คิดว่าจะมาแบบอุกอาจหรือเข้ามาในภายในในร้าน KFC ขนาดนี้เพราะคนในร้านก็เยอะแล้วมันก็แบบเป็นที่สาธารณะอะมันไม่น่าทำถึงขนาดเนี้ยค่ะ
อืม ครับ เออตอนนั้นเขามากันกี่คนเรานับนับได้
อ่าประมาณถ้าคร่าวๆก็ประมาณหกคนขึ้นไปอะค่ะหนูทราบมาหนูก็หนูคือปมเหตุเริ่มต้นวันนั้นหนูก็ไม่ได้อยู่ด้วยหนูแค่ทราบมาคร่าวๆหนูคืออยู่ในเหตุการณ์ที่โดนทำร้ายโดยตรง
ไป อ๋อคือเรื่องคร่าวๆคือว่าแฟนเราไปไปไปตกไอ้เจ
ใช่ค่ะ
ที่ร้าน
ก็เหมือนอันนี้หนูก็ยอมรับว่าเขาเออทำเกินกว่าเหตุแต่ถ้าเกินกว่าเหตุก็ไปแจ้งความสิคะดำเนินคดีทำร้ายร่างกายอะไรก็ได้
อืม
แต่ไม่ใช่เอาพวกมารุมทำร้ายอะไรกันขนาดนี้มันเกินไป
เออ ครับแสดงว่าตั้งแต่วันที่มีเรื่องของไอ้เจเขาก็วนเวียนอยู่หน้าร้านข่มขู่
ใช่ค่ะวนเวียนตลอดข่มขู่ส่งแชทมาข่มขู่ว่าจะเจอที่ไหนก็จะเล่นงานที่นั่นสักคน
เออ ครับ